ที่ศาลพิพากษาว่าความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงเนี่ย ต้องสมคบกันมาตั้งแต่ต้นและได้ผลัดเปลี่ยนกันข่มขืนด้วย คำพิพากษาศาลฎีกา หนึ่งสามหกเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ นางสาว บุญยนุชหรือหทัยทัศน์สีเขียวกับพวกโจทก์ร่วม นายกิติพงษ์นุกนุช ลื่นภูเขียวกับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยสิบแปด จำเลยทั้งสามให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณานางสาวบุญยนุชหรือหทัยทัศน์ผู้เสียหายที่หนึ่งและนายสามารถ ผู้เสียหายที่สอง ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสาม สามร้อยสิบแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสาม จำเลยที่สามมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสาม สามร้อยสิบแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบหก แปดสิบสาม การทำของจำเลยทั้งสามเป็นความผิด หลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ขณะกระทำความผิดจำเลยทั้งสามมีอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี ลดมาตราส่วนโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบห้า จำเลยที่หนึ่ง และที่สองฐานร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง จำคุกคนละ เจ็ด ปี หก เดือน ฐานร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วย จำคุก คนละ หนึ่ง ปี หก เดือน รวมจำคุกคนละ แปด แปด ปี สิบสอง เดือน ส่วนจำเลยที่สามฐานเป็นผู้สนับสนุนการข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง จำคุก ห้า ปี ฐานร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเพื่อการอนาจาร โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วย จำคุกหนึ่งปีหกเดือนรวมจำคุกหกปีหกเดือน อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุหนึ่ง เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นการส่งตัวจำเลยทั้งสามไปฝึกอบรมที่ศูนย์ฝึกและอบรมกรุงเทพมหานคร จำเลยที่หนึ่งและที่สอง มีกำหนดคนละสามปี จำเลยที่สามมีกำหนดสองปี จำเลยทั้งสามอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยสิบแปดวรรคสาม ลดมาตราส่วนโทษเรื่องอายุแล้ว คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เปลี่ยนโทษจำคุก เป็นส่งฝึกอบรมตามพระราชบัญญัติ ศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุหนึ่ง แต่โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปีนับจากได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้จำเลยที่หนึ่งฟัง โดยให้จำเลยที่หนึ่งไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติปีละสามครั้ง ตามที่ พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรกำหนด กับให้จำเลยที่หนึ่ง ละเว้นการประพฤติใดอันอาจนำไปสู่การกระทำความผิดทำนองนี้อีก และให้จำเลยที่หนึ่งกระทำกิจกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติและจำเลยที่หนึ่งเห็นสมควร เป็นเวลาสามสิบชั่วโมงตามประมวลกฎหมายยามาตราห้าสิบหก หากไม่ชำระค่าปรับให้ส่งตัวไปฝึกและอบรม ในกรุงเทพมหานครมีกำหนดห้าสิบวัน ตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้า และหากจำเลยที่หนึ่งถูกควบคุม ให้หักระยะเวลาที่ถูกควบคุมออกจากค่าปรับวันละสองร้อยบาท จำหน่ายคดีจำเลยทั้งสามในความผิดฐานร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามฟ้อง ยกฟ้องจำเลยที่สองและที่สามในความผิดฐานร่วมกัน พรากผู้เยาว์ อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวตรวจวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความมิได้โต้เถียงกันรับฟังเป็นยุติว่า ขณะเกิดเหตุโจทก์ร่วมที่หนึ่ง อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีอยู่ในความปกครองดูแลของโจทก์ร่วมที่สองซึ่งเป็นบิดา วันเกิดเหตุวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขณะโจทก์ร่วมที่หนึ่งยืนรอนางสาวฟองแก้วเพื่อนโรงเรียนเดียวกันที่บริเวณป้ายหยุด รถรับส่งผู้โดยสารประจำทาง ห่างจากแฟลต ที่พักทหารยานเกาะ แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยเมตร จำเลยที่หนึ่งชวนโจทก์ร่วมที่หนึ่ง ไปห้องเกิดเหตุซึ่งเป็นห้องที่จำเลยที่สาม พักอาศัยอยู่ในแฟลตดังกล่าว เมื่อไปถึงบริเวณหน้าห้องที่เกิดเหตุโจทก์ร่วมที่หนึ่ง ไม่ยอมเข้าไปในห้องเกิดเหตุ จำเลยที่หนึ่งดึงแขนโจทก์ร่วมที่หนึ่งเข้าไปในห้องนอน ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของห้องเกิดเหตุ ขณะนั้นจำเลยที่สองและที่สามอยู่บริเวณห้องโถงของห้องเกิดเหตุ จากนั้น จำเลยที่หนึ่ง ผลักโจทก์ร่วมที่หนึ่งให้นอนลงบนที่นอนแล้วขึ้นค่อม กดทับตัวและใช้มือกดหัวไหล่ของโจทก์ร่วมที่หนึ่งไว้จนทำให้โจทก์ร่วมที่หนึ่งอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จำเลยที่หนึ่งข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งจนสำเร็จความใคร่หนึ่งครั้งคดีเป็นอันยุติสำหรับจำเลยที่หนึ่งว่า จำเลยที่หนึ่งกระทำผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาโจทย์ข้อแรกมีว่า จำเลยทั้งสามร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามฟ้องหรือไม่เห็นว่าการที่จำเลยทั้งสามจะมีความผิดในฐานตัวการร่วมดังกล่าวจำเลยทั้งสามต้องสมคบกันมาตั้งแต่ต้น และขณะเกิดเหตุ ก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งด้วยแต่ทางพิจารณาโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมิได้นำสืบให้เห็นว่า จำเลยทั้งสามร่วมสมคบคิดมา มาตั้งแต่มามาตั้งแต่ต้นอย่างไรและไม่ปรากฏว่า ก่อนจำเลยที่หนึ่ง จะข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งนั้นจำเลยทั้งสามได้ตกลงให้จำเลยที่สองที่สามรออยู่นอกห้องนอนเพื่อให้จำเลยที่สองรอที่จะเข้าข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งเป็นคนต่อไปประกอบกับ จำเลยที่สองได้พูดขอร่วมเพศกับจำเลยที่หนึ่งในทำนองขอความยินยอมจากโจทก์ร่วมที่หนึ่งก่อน เมื่อโจทก์ร่วมที่หนึ่งไม่ยินยอม จำเลยที่สองจึงใช้กำลังข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งแต่ไม่สำเร็จ หากจำเลยที่สองกับจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาที่จะร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งมาแต่ต้น จำเลยที่สองคงจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งในทันทีที่เข้าไปพบโจทก์ร่วมที่หนึ่งในห้องนอน จำเลยที่สองคงไม่ต้องลังรอเพื่อพูดขอร่วมเพศกับจำเลยที่หนึ่งด้วยความสมัครใจของจำ ของโจทก์ร่วมที่หนึ่ง ก่อนเป็นแน่ พฤติการต่างๆแห่งคดียังไม่อาจฟังได้ว่า ขณะเกิดเหตุจำเลยทั้งสามมีเจตนาร่วมกันผลัดเปลี่ยนข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่งมาแต่ต้น ถือว่า จำเลยที่หนึ่งและที่สองต่างมีเจตนาของตนเองไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน จำเลยทั้งสามจึงไม่มีความผิดฐานร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วมที่หนึ่ง อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงตามฟ้อง แต่จำเลยทั้งสองมีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา กับฐานพยายามข่มขืนกระทำชำเราและฐานช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกผู้อื่นกระทำความผิดดังกล่าวตามลำดับ ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อจำเลยทั้งสามยื่นอุทธรณ์โดยมีบันทึกการชดใช้เยียวยาให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสองแนบท้ายอุทธรณ์ ซึ่งบันทึกดังกล่าว ปรากฏข้อความว่า โจทก์ร่วมทั้งสองซึ่งเป็นผู้เสียหายไม่ประสงค์ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสามอีกต่อไปจึงถือได้ว่า มีการถอนคำร้องทุกข์หรือยอมความกันแล้ว ย่อมมีผลทำให้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องของโจทก์เฉพาะข้อหาดังกล่าวระงับไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบเก้า อนุสอง ที่ศาลอุทธรณ์จำหน่ายคดีจำเลยทั้งสามในความผิดฐานร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงนั้นชอบแล้ว ฎีกาโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้อาวุธ หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงหรือกระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสี่ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำความผิดระหว่างคู่สมรสและคู่สมรสนั้นยังประสงค์ จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้หรือจะกำหนดเงื่อนไข เพื่อคุมความประพฤติแทนการลงโทษก็ได้ ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกและคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ประสงค์ จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาต่อไปและประสงค์จะหย่าให้คู่สมรสฝ่ายนั้นแจ้งให้ศาลทราบ และให้ศาลแจ้งพนักงานอัยการให้ดำเนินการฟ้องหย่าให้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเอ็ด ความผิดตามมาตราดังต่อไปนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ อนุหนึ่ง มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่งและมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสอง ซึ่งเป็นการกระทำระหว่างคู่สมรส ถ้ามิได้เกิดต่อหน้าทานกำนัล หรือไม่เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำรับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายมาตรา สองร้อยแปดสิบเอ็ด อนุสอง มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งถ้ามิได้เกิดต่อหน้าทานกำนัลไม่เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำรับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตาย หรือมิได้เป็นการกระทำแก่บุคคลดังที่ระบุไว้ในมาตรา สองร้อยแปดสิบห้า และมาตรา สองร้อยแปดสิบห้าทับสอง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบเก้า สิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไปดังต่อไปนี้อนุหนึ่ง โดยความตายของผู้กระทำผิดอนุสอง ในคดีความผิดต่อส่วนตัวเมื่อได้ถอนคำร้องทุกข์ถอนฟ้องหรือยอมความกันโดยถูกต้องตามกฎหมายอนุสาม เมื่อคดีเลิกกันตามมาตราสามสิบเจ็ดอนุสี่ เมื่อมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องอนุห้า เมื่อมีกฎหมายออกใช้ภายหลังการกระทำผิดยกเลิกความผิดเช่นนั้นอนุหกเมื่อคดีขาดอายุความอนุเจ็ดเมื่อมีกฎหมาย ยกเว้นโทษ